ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้คือการติดตั้งโรงหนังตะลุงเมืองเพชรของคณะชอรุ่งเรืองศิลป์จากอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งพวกเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ชื่นชอบศิลปะแขนงนี้ ในห้วงเวลากลางวัน พวกเขาก็ไปทำไร่ไถนาตามวิถีชีวิตปกติ ตกเย็นค่ำลงก็เล่นหนังตะลุงตามที่ต่างๆ หนังตะลุงเมืองเพชรเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่รับมาจากภาคใต้ของประเทศไทยเรา ศิลปินพื้นบ้านยังคงอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้ไว้อย่างเคร่งครัด แต่อาจจะปรับเปลี่ยนบทและวิธีการเล่นวิธีการนำเสนอเป็นเอกลักษณ์ของชาวเพชรบุรี เนื่องจากถ้าเล่นตามหนังตะลุงภาคใต้แท้ๆนั้น ชาวเมืองเพชรอาจจะไม่เข้าใจ อาจเข้าถึงได้ยาก ตัวตลกของหนังตะลุงเมืองเพชรก็มักจะพูดภาษาท้องถิ่นเพชรบุรี ซึ่งต่างจากหนังตะลุงทางภาคใต้ แม้การร้องบทกลอนต่างๆ ทำนองก็เอาศิลปะพื้นบ้านเมืองเพชรอื่นๆเข้ามาประยุกต์ เช่น ละครชาตรี ลิเก โขน เป็นต้น เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงหนังตะลุงเมืองเพชรยังคงอนุรักษ์ของเก่าๆไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปี่ กลอง ฉิ่ง โทน ฆ้อง แต่คนเพชรบุรีเรียกว่ามง แต่ปัจจุบันต้นตำรับของหนังตะลุงทางภาคใต้ได้ปรับเปลี่ยนไปมาก เราไปลองชมตัวอย่างการเล่นหนังตะลุงเมืองเพชรกันครับ เชิญรับชมครับ
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
จะออกจากที่อยู่ก็ในคูหา จะออกจากที่อยู่ก็ในคูหาจับเอ่ยปูปลาเป็นอาหารเป็นอาหาร
เขตพระราชวังอ่ะ อ่ามาเขตพระราชทานไม่ใช่ วัดวาอารามหรือว่า เขตอภัยทานอย่างนั้นอ่ะ ลุงจะขอไปได้สถานที่อย่างนี้นะว่ามันมันเข้าได้ไหมลุงมันมีกฎจำกัด ว่าจะไปจะเข้านี่มันต้องมีที่มาไปเพราะเหตุใดและไปทำไมมาจากไหนอะไรมัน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 เพื่อเขารักษาความปลอดภัยลุงเข้าใจไหม ผมเป็นทหาร เนี่ยมาอยู่เวรยามกันนี่เพราะว่ารักษาความปลอดภัยให้กับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นลุง ที่ไอ้เกี้ยงเพื่อนมันบอกว่าเขาได้นะมันเรื่องจริงลุง แต่ว่าตัวของลุงเดือดร้อน อ้าวเดือดร้อนเรื่องอะไรล่ะ ลุงจะมาร้องทุกข์ อ้าวร้องทุกข์เข้าไปที่สอนอนี่ลุง สถานีตำรวจเนี่ย ป่าทำไมในหรือไม่หวังเนี่ย ร้องทุกข์กับตำรวจจะได้เรื่องอะไร ในเมื่อเหตุที่เกิดทุกข์มันเกิดจากในวัง อ่าฮะ อย่างไรนะลุง เหตุเกิดทุกข์เกิดจากในวังเอ๊ะ พูดพูดมีปริศนาเท่าไหร่นะลุงเนี่ย แหละ ลุงทำมาเล่นลิ้นเท่าไหร่ที่ก็ได้ลุง เหตุในหวังอย่างไรไม่หวังไปทำให้ชาวบ้านมีทุกข์ได้อย่างไร มีคนทำให้ลูกสาวลุงคิดจะฆ่าตัวตาย อ้าว ไม่นะ ลูกลุงไปสนตะเกียกตึกหรือไงนะ หน่อยเนี่ยไอ้นี่พูดจาไม่รู้เรื่องมึงฟังกูก่อนสิวะ อ่าลุงอย่าขึ้นมึงขึ้นกูดิลุง พวกผมเป็นทหารนะผมพูดกับลุง เด็กขึ้นมึงขึ้นกูนะลุง ก็ได้ อะยังไงอ่ะอ่ะก็หลอกลุงยังไงมีคนหลอก ว่าจะ เอาลูกของลุงไปแต่งงานด้วย เสร็จแล้ว ไม่ไปรับลูกลุง ปล่อยให้ลูกลุงร้องไห้กินน้ำตาต่างข้าว เอ๊ะ ไม่น้ำตากินได้หรือ ผู้จงเดชทิพย์แน่ เรื่องจริง ลูกของลุงคิดจะฆ่าตัวตาย ลุงถึงได้เดินทางมาที่นี่ ถ้าไปร้องทุกข์หรือไปแจ้งความที่โรงพัก ตำรวจคงทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะ และลุงจะแจ้งความกับใครนะลุงอยากจะขอแจ้งความกับท้าวภูวดลกับองค์มเหสีโดยตรง โอ้ เอาอย่างนั้นเลยเรีย บอกพวกข้าก็ได้ที่เด็กข้าผาแป้เผยเอ๊ะไป เฮ้ยไม่ได้ ต้องแจ้งความกับเจ้าเมืองท้าวภูวดลกับมเหสีเท่านั้น อ่ะลุง มีคนหลอกลูกหลุง ว่าจะเอาลูกหลุงมาแต่งงานเออแต่เสร็จแล้ว มันทำให้ลูกของลุงเสียใจ แล้วมันเขาย่ำยีลูกสาวลุงอย่างนะ ถึงลูกลุงยังไม่เสียพรหมจารีให้ แต่ก็ย่ำยีน้ำใจลูกลุง อู้ อีแค่หลอกนี่ถือว่าย่ำยีกันเลยนะ แม่ ไม่ลุงนี่น่าดูนะ มันเสียศักดิ์ศรี ของประชาชนบริสุทธิ์อย่างลุง ลุงไม่เคยทำบาปทำกรรมทำร้อนทำเข็ญให้กับใครลูกของลุงก็เหมือนกันเราอยู่กันตามภาษาพ่อแม่ลูก ไม่ได้เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครหน้าไหนทำความเดือดร้อนให้ลุงลุงก็ไม่สบายใจ พวกพ่อหนุ่มเราไม่มีลูกไม่มีเมียคงไม่เข้าใจหรอก ลูกสาวแท้ๆคิดจะฆ่าตัวตายว่าอกคนเป็นพ่อนะ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มลองคิดดู อ่าใช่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 อ่ารู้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 เอาละลุงต้องมาเทศนาวาสาเนบหรอกข้าก็เป็นคนเหมือนกันข้าก็มีน้ำใจข้าก็รู้ใช่ยังนะอ่ะ อย่าอย่างนั้นเดี๋ยวไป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  ไปไปบอก ให้หม่อมพ่อ หม่อมแม่ได้รู้แล้วก็ ยังไงก็แกจะช่วยเหลือยังไงก็ก็เรื่องอีกเรื่องนะข้าก็ช่วยได้แค่นั้นแหละ เว้ยเกี่ยงเว้ย ต้องพาเขาเฝ้าหม่อมพ่อใช่แล้ว โอ้ ไอ้ที่คุณนึกไว้ว่าผมฮือบ้าแล้ว มึงนี่ก็อีกกันแหละมันใช่อะไรเกี่ยงมึงจะมาปอดแหกก็สักไปเลย เนี่ยว่าปอดแหกอี ใช่นะมันดีกบอ่ะมาเอามาตามมาเดี๋ยวเข้าไปเฝ้าหม่อมพ่อกันอ่ะไปเกี่ยงไป แบบสบายสบายไม่ต้องเป็นธุระเข้ามาหาเรา คือผมมีธุระที่จะทูลเชิญหม่อมพ่อครับเออได้ทูลเชิญว่ากราบทูลกับหม่อมพ่อพูดผิด กราบทูลเรื่องอะไร เวลานี้ มีราษฎรคนหนึ่งก็อายุก็โกแล้วเป็นเพศชาย มาร้องทุกข์ที่หน้าประตูเมือง เออบอกว่าจะขอร้องทุกข์กับหม่อมพ่อ เรื่องลูกสาวทุกยามยามเกียรติยามมิ่นอะไรนี่แหละ ผมบอกให้ไปแจ้งความที่อำเภอ แกก็บอกว่าทางอำเภอในตำรวจช่วยได้หรอก คำมั่นสัญญาที่แก้วกับหมามก็เรียกว่าติดขาดกัน ตายหรือเป็นก็เรียกว่าหมาท่านบดีก็จบม้วนกบเอ้ย มันต้องเซ็ตอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาพระตุเมนถึงมันหมากลับหมามันก็เอาหมาได้ไม่เกี่ยงเลย เอ๊ะ อะไรเว้ยเนาะเฮ้ยกบไอ้กบเว้ยอะไรเว้ยเฮ้ยอะไรเกี่ยงเฮ้ย จานบินเว้ยจานบินจานบินหมาจากนอกโลกแน่เลยนะเฮ้ยอะไรเว้ย เฮ้ยเฮ้ยลอยเข้าไปในเมืองแล้วเว้ยเฮ้ยไปดูที่ว่าจานบินนี่กบเฮ้ยอะไรเว้ยยอ เฮ้ย เข้าลูกเบลอบลาลอยมาตั้งในท้องสนามหลวงได้ยังไงไอ้กบ เฮ้ย มันเป็นสิ่งอัศจรรย์กระหรันหยอไว้เกลียง อัตจอโลหันกระหรันหยอไอ้กบเออนั่นแหละ ไอ้หาอยู่ดีๆทำไมเขาลอยมาได้อย่างไรไว้นะ เอาเฮ้ยแก้วยังตายเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เกลียง เออเออปับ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  อะไรปั๊บปั๊บไปปั๊บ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 ไปที่จอบที่จอบเจอเออเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครจะทำบุญไปหาย แก้วยังไม่ตาย พี่เกลียง จับมือแก้วดูก็ได้ แก้วยังไม่ตาย อ๋อ เออเอออย่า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 ตายแน่นะ จับมือแก้วดูดิจ้าพี่เกลียงจ๋า โอ้อุ่นเว้ย ยังตายจริงเว้ยกบ แม่จับมือยังรู้จริงว่าว่าว่าเป็นหรือตายขอจับหน้าอกได้ไหมนะว้าย พี่เกียงอย่าทะลึ่งเกินไปแล้วดอกกระมัง โอ้ ยังตายจริงเว้ยกบ หนูแก้ว หนูแก้วนำเขาพระตูเหม็นมาได้ยังไงเนี่ย แก้วเอามาได้ก็แล้วกัน
แก้วดีใจเหลือเกิน วันพรุ่งนี้ แก้วจะได้เข้าพิธีวิวาห์กับเสด็จพี่ปิ่นทอง แก้วจะรีบเข้ากราบเสด็จแม่แก้วดีใจเหลือเกินและแก้วดีใจเป็นหนักหนาเข้าเฝ้าอะ องค์มหาราณีเสียด้วยไวยะ
เฮ้ยไอ้เกี้ยงโว้ยไปโว้ยไปบอกมอมพ่อกันโว้ยไปโว้ยเกี้ยงโว้ย นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น ใครเอานำศพอีแก้วมาหรือยังไง อ่า พวกไอ้กบไอ้เกี้ยงมาพอดี เฮ้ยไอ้เกี้ยง รักมอมโบ เสียงเอะอะโวยวายมีคนพบศพอีแก้วหรือยังไง เออเออคือคือคือกบเอ เอเองบอกมอมพ่อไปเลยกบ มอมพ่อครับ ที่เสียงทหารโวยวายโวยวายเพราะเวลานี้ที่ท้องสนามหลวง มีเขาพระสุเมนมาตั้งที่ท้องสนามหลวงแล้ว และอีแก้วก็เป็นคนเอาหมามอมพ่อ ลอยละลิวหมาผมใกล้เคียงนึกว่าจานผีมาจากนอกโลก ที่ไหนได้เป็นเขาพระสุเมนนี่เอง ฮะ ไอ้กบ นี่อีแก้วมันเอาเขาพระสุเมนมาได้ยังไง ก็จะได้ยังไงผมก็รู้แหละอยู่เห็นอยู่เขามันลอยมาตั้งผมก็นึกว่าเป็นจานผีจากนอกโลกเสร็จแล้วอีแก้วมันเดินออกมาจากตีนเขาอะ ก็แสดงว่ามันเอามันมาเองสิ มอมโบ ทีนี้มอมพ่อต้องทำตามคำมั่นสัญญาแล้ว กษัตริย์ตัดแล้วยอมไม่คืนคำ ถ้ามอมพ่อคืนคำก็เท่าก็ว่ามอมพ่อทำว่ากะตกหาย เหลือแต่สัตว์อย่างเดียวไอ้เปรต นี่มึงหลอกด่ากูเลยไอ้เกี้ย เออผมได้หลอกด่าแล้วหลงว่ากษัตริย์หลงมีกะก็ใช้ได้เนาะ เลือคำหลังเป็นหนักเรียดเลิกแล้วมอมพ่อไอ้ฮาเกี่ยงหลอกด่ามอมพ่อทิพแหละ ไม่ของก็นี่หลอกด่ากันได้เลยโก จริงนะครับมอมพ่อ โอ้โห นี่มันเวรกรรมอะไรของปิ่นทองลูกกู มอมพ่อคิดในทางบวกสิ อย่าคิดทางลบ คิดทางบวกยังไงไอ้ ขนธรรมดาเอาไปเอาเขาพระสุเมนนี่มันหายากมอมพ่อ นี่อีแก้วเอามาได้นี่มันต้องเป็นผู้วิเศษ แต่วิเศษยังไงยังไม่มีใครรู้ความวิเศษของอีแก้ว ทหารหมดหวังนี่ก็ยังเอามาได้ไม่ได้เขาลูกนี่มอมพ่อ แต่อีแก้วเอามาได้แต่อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ นี่ มันจะวิเศษยังไงก็แล้วแต่ กูไม่ยอมให้ลูกของกูแต่งงานกับคนหน้าตาอัปรักษ์ อ้าวมอมพ่อ น้ามอมพ่อให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วว่า ถ้านำเขาพระสุเมนมาได้จะจัดพิธีอภิเษก สมรสระหว่างอีแก้วกับ พระโอรสขึ้นทันทีนะมอมพ่อ แต่กูก็เปลี่ยนได้ มึงรู้หรือเปล่าเลยเกียบ ทหารนะ คำสั่งนะเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน เอ๊ะ เด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนอย่างไร บางครั้งอาจจะสั่งให้เตรียมพลพร้อมรบแต่บางครั้งก็สั่งว่าหยุดก่อน ให้เลิกเตรียมพลเข้าใจไหม บ่เลย ลุงตูออกท่าแหละ เฮ้ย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 ไอ้หาหาเรื่องไอ้เกียงมึงอะ ไม่เนาะลุงตู่ก็ มึงมึงว่าแล้วเขาเรียกว่าเผด็จการเนาะ อู้มองพ่อยังลุงตู่เลยเนาะ เกียงมึงอย่าพูดจาสกปรกไป กูสงสารปิ่นทองลูกกู เฮ้ย มึงไปเรียกปิ่นทองมา อ้าวพระรถมาพอดีเชิญครับพระรถ เสด็จพ่อ เสด็จพ่ออีแก้วเราเขาพระตุเมนมาแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเออ พ่อรู้แล้วลูก ลูกรักของพ่อ พ่อได้ให้คำมั่นสัญญากับมันว่าถ้ามันนำเขาพระตุเมนมาได้จะต้องแต่งงานกับเจ้า มีทางเดียวที่จะไม่แต่ง คือเจ้าหนีไปกรุงโรมวิสัยไปแอบไปแต่งงานกับองค์หญิงทัศมารี พระเจ้าค่ะได้พระเจ้าค่ะองค์พระบิดาพี่กบ ต้องรีบไปกรุงโรมวิสัยกัน จะไปแต่งงานกับทัศมารีเพื่อหนีอีนางแก้ว เอาแล้วกัน นี่มอมพ่อทำผมเสียคนไปด้วยนี่มอมพ่อเฮ้ย ไอ้กบ กูเป็นคนออกคำสั่งมึงต้องทำตาม พาราชโอรสไปกรุงโรมวิสัย ไปแต่งงานกับองค์หญิงทัศมารีพระคู่มั่นของโอรสกู ครับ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  แล้วไอ้เรื่องทั้งนี้เงียบกูจะตามไปทีหลัง ไอ้ดวงไว้ไอ้ดวงไว้ไอ้ดวงไอ้ดวงมาทางนี้เร็ว ไอ้ดวงมันมึงจะว่า เหมือนโว้ยโว้ยกูหมอไปหนูเขามันเหม็นโอ้โหยอีแก้วเอาหมายังไงมันนุ่มโอ้ยหนูมันนุ่มตึมในเกียงเฮ้ย แต่มึงแหละขอไปได้แหละทำไปกระต่ายตุ้มตุ้มชิบนี่นี่มึงได้รู้แล้วเวลานี้จะไปกรุงโรมไปด้วยวะ พี่กบ โห่ร้องเอาเลิกเอาชัยขึ้นสามละ เราจะไปแต่งงานกับ ทัศมารีแล้วเกิดอีแก้วได้ยินเสียงโหด เราไม่แต่งกับมันเสียอย่างมันจะมีปัญญาทำอะไรเรา นี่โผเอาสามลาเดี๋ยวนี้ เป็นมงคลกับตัวเราเราจะไปแต่งงานกับองค์หญิงทัศมารี เราเกียรติอีแก้วครับได้ครับเอาปีโฮให้เพราะพอดีไว้
เออมา วันนี้ผมเป่าปุ๊บเป่าโหเป่าไอ้ข้องเนี่ย เปลี่ยนคนป่ะ
อืมตัวเดิม
เลย
แปดแปดสิบห้าแล้ว
เปิดว่าจะพวกเราไว้ เราก็ไม่รู้ ก็ประเดี๋ยวเป่าปีมันก็มันสุดแปดว่าเป่าปี เป่าปีอายุอยู่ ใช้ปอดแซงใช้ปอดมาก
น้อยน้อยช่าง เธอสวยจังนั่งอยู่ริมวังครองนาลิงโลดเด็กๆกระโดดโลดเต้น โดดน้ำเล่นน้ำกระจายเป็นฟอง นั่นเนื้อแม่ค้าเนื้อหาป้าหน้ามองพวกนี้ไม่อยากจ้องสงสัยทองไม่ดี ตะละละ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  ตันตะลันตันตันน้ำใสไหลก็เต้น
พ่ออาบน้ำแล้วเขาไม่ต้องทำ
เป็นละลอกนก
เดี๋ยวต้นน้ำไหว
ภูเขาเย้าหยอก กันจูจีในผลมากรากไม้ล้วนมากมีทุกสิ่งที่นายชมสุขสมใจ ชมละความงามมาตามใจคลองคนนี้น่ามองแต่นี่ก็ลาย ผิวขาวยิ้มช่างบาดใจ หล่อนไม่ใช่ใครคงเป็นเทพีชายโครง กบโอ้ยกบเองเห็นเปล่าเนาะสาวที่นั่งอยู่เออข้างก็ภัยฉายของเนาะแม่มันสวยเลยฉันนั่นสวยเนาะโอ้ย สวยจริงๆเว้ยโอ้โหเว้ย แหมว่าสาวเมืองนี้สวยจริงๆเว้ยเกียงเว้ย นี่มันเป็นสาวชาวบ้านอยู่ตามฉายของนี่แน่โอ้โหสวยนักนะ ควายปิ้นทองแหละก็เม็น มันดังว่า เห็นสาวงามสง่า ให้ลงไหล และบอกกับทัดมารีเจ้าควันตาเอ้ยไปโดยวายัง น้องพี่ เดี๋ยวแดดจะร้อนเสียเปล่าๆความงามของเจ้าจะมัวหมองเพราะแสงแดดจ้า เจ้าเข้าตำหนักเถิดน้องเอ๋ย พี่จะเดินเล่นแถวนี้สักพักเดี๋ยวพี่จะกลับเจ้าค่ะเสด็จพี่เจ้าขาน้องเข้าพักผ่อนก่อนนะเจ้าค่ะไปเถิดน้อง พี่กบพี่เกียรติ สาวคนนั้น เราอยากรู้จักยิ่งนักหนา แต่อยากรู้จักพอเรากันเข้าไปใกล้ๆดีครับ ขนาดมองห่างๆยังสวยขนาดนี้ แล้วมองไกลๆเขียงๆแล้วจะสวยแค่ไหนกันเปล่ารถพะแลก็เม่นเห็นสาวงามไปอยู่ข้างหน้า แม่ฟันที่ว่าสวยก็วิไล ว่าอยากจะรู้ยิ่งนักว่านักหนา แม่ควันตาจื่อเรียงแล้วเสียงไร แล้วดำเนินตามริมตลิ่งเมื่อนังว่าละมุ่งนายิง โดยวายา อ่า นี่ใส่เต้าชู้เผานุดนะไปไปตามมังหังแล้วอะ คงจะ นิสัยเจ้าชู้คงจะเกิดขึ้น มองเราตาเป็นมันทีเดียว จะแกล้งเสหนำใจ พอปิ่นทองสาวเท้าก้าวเข้ามา เห็นสาวแล้วนะ ช่างบาดใจ แม่สวยแท้ งามแท้ แม่คุณเลย ว่าสวยจังเลยและงามกว่ายิ่งใด และชื่อเรียงเสียงไร กันละน้อง บอกพี่หน่อยจะได้ไหม วายมณีรัตนา ทำชายตาเป็นเนียมไม้ แล้วหันหลัง เหมือนดังว่าไปถาม ข้างหน้า เอาก็ได้ อะไร ไปไหน ไปไหน พี่พี่กบตามไปแล้วพี่กบ อ้าวเว้ยเฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นดูทำท่าอายอายแล้วเดินหนีเพื่อรถเฮ้ยพวกเราตามไป ไหว้พระไหว้พระไหว้พระไอ้ลานเอ้ย เออรู้ เห็นสาวงามงามมาทางนี้มั้งไหม ไม่มีไม่มีไม่มีลุงอยู่คนเดียวละสาวงามที่ไหนไม่มีไม่มีไม่มี ท่านลุง เมื่อกี้เราเห็นหญิงงามมาทางนี้ แล้วลุงบอกไม่มีได้ยังไงอ่าอ่า สงสัยพระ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 องค์เป็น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 ราชบุตรเคยเออคือคือว่าข้าพเจ้าอยู่คนเดียวมานานแสนนานไม่มีผู้ไม่มีสาวที่ไหนมาอยู่ด้วยข้าพเจ้าอยู่คนเดียวนานแสนนานไม่มีใครไม่มีใครพระเจ้าค่ะ ลุง มีโทษถึงประหารชีวิตนะหลอกลวงเบื้องสูงนะลุง มีก็บอกว่ามี
ถ้าโกหก แล้ว ถูกจับได้นี่โทษประหารนะ ฮะ โอ้ยอย่าฆ่าลุงเลยอย่าฆ่าลุงเลย และผู้หญิงคนกี้นั้นเป็นใครล่ะ เออเขาบอกว่าเขาชื่อมณีรัตนาหลงทางมาลุงก็ให้อาศัย เออเออเออลุง ไม่ใช่ลูกหลานของลุงแต่ลุงเวทนาลุงให้